สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel ครับ ขับสี่ ปี สองพันสิบสอง นะฮะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ก็ถ้าราคาซื้อสดก็ยังมีแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลูกค้าต้องเสียแวต จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ เครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะ ฟรีเงินดาวน์นะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆฮะ หกปี รถสวยที่บางเดิมนะฮะ ไม่มีเกิดอุบัติเหตุชนหนักนะฮะ มาพร้อมแม็กแต่งที่สามเจ็ดก้านยกนะฮะ ยางบิดโตน ดอกล้นๆนะ ใช้งานได้ยาวๆ ตัวหน้าขาวๆฮะ ภายในก็สวยๆนะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะคู่คนขับปรับไฟฟ้านะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ cruise control เบาะหนังสี สีเบจนะครับ ก็เบาะก็สภาพสวยเลยฮะ ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะครับ แอร์เป็นคู่นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส วิทยุ เป็นจอนะ มีกล้องมองถอยหลัง สวยฮะ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เบาะมานั่งแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ เอาฟอกทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับ ราคานี้ก็ให้ไวเลยฮะ ไม่แพงครับ ผ่อนไม่ถึงหมื่น ได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งของ toyota ด้วยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ด้านท้ายก็กว้างขวางครับ แอร์เป็นแอร์ราวหลังคานะฮะ สามตอน เบาะพับได้ ขนข้าวขนของได้เยอะฮะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เครื่องก็เดิมๆนะฮะ สวยครับผม เครื่องเกียร์ก็ปกติ นิ่งๆเงียบๆฮะ ไม่มีไอ คันหน้าเดิมๆนะฮะ เก่าเดิม ฝากระโปรงก็เดิมๆฮะ เม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ สนใจดูรถได้ที่บางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรีครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ เคสลูกค้าติดเครดิตติดบัตรลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ